สวัสดีจ้าป้ารินอิงแลนด์มาอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้จ้ะเอ่อ ป้ารินกะสิ มาสวัสดีทักทาย ทุกๆคนเนาะจ้ะวันอาทิตย์เนาะจ้ะมื้อนี้ตอนเช้าจ้ะ สวัสดีตอนเช้าเนาะจ้ะเนาะเอ่อป้ารินกะ มาทักทายขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกคนที่ติดตาม เป็นกำลังใจให้ป้ารินเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้ะ แล้วก็มื้อนี้ ป้ารินก็ อยากมาทักทายจ้ะมาทักทายป้าริน มีอัน สกอนที่ป้ารินเฮ็ดเนี่ยจ้ะมากินพร้อมนะจ้ะเนาะ แล้วก็ อันนี้ก็คืออัน มันจ้ะ ขนมมัน นะจ๊ะนี่อัน พี่สาว เพิ่นเอามาฝากเมื่อเช้าเนี่ยจ้ะเพิ่นมาหาเพิ่นก็เลยเอามาฝากป้าริน เมื่อเช้านี้ป้ารินก็เลย อัน <coughs> กินเนาะจ้ะนะ ขอบคุณหลายๆจ้ะ อัน เมื่อเช้านี่ป้ารินว่า ว่าสิไปซื้อของจ้ะซื้อของอยู่ ซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะจ้ะไทยซูเปอร์มาร์เก็ต ป้า ท่านตอนแรกป้ารินก็ว่าสิไปเลยจ้ะ ตอนนี้ก็ แฟนก็ป่วยเนาะจ้ะเราก็ขับขับรถไปบ่ได้ พาไป บ่ได้แล้วก็ป้ารินก็ <coughs> ขอโทษจ้ะป้ารินก็ ขับรถ บ่ทันได้ได้เดี๋ยวนี้จ้ะกำลังหัดขับอยู่จ้ะ ก็เลยบ่ได้ไปจ้ะอืม ถ้าไป แท็กซี่มันก็แพงจ้ะแพงหลายค่าแท็กซี่เนี่ยจ้ะ ค่าแท็กซี่ไปกลับ ห้าสิบปอนด์แล้วเนาะจ้ะ อืม ป้ารินก็เลยว่า อันบ่จั่งซั้นเดี๋ยว ต้องค่อยไปเอาเนาะจ้ะว่าจั่งซี้ ไปซื้อของก็ไปซื้ออยู่อั่นซูเปอร์มาร์เก็ตที่ป้าริน อยู่นั่นแหละจ้ะมากินก่อน ของไทยมันก็มีอยู่จ้ะมีอยู่หั้นบ่หลายเนาะจ้ะ พวกผักพวกหยังซี้เราก็ซื้อแบบเป็น ของ อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตจ้ะมันก็บ่แบบมันก็บ่ ค่อยเอ่อ คือกับของไทยเราปานใดดอกจ้ะแต่ว่ากินได้อยู่จ้ะ ป้ารินกิน ก่อนจ้ะ มาเด้อจ้ะ อืม แซ่บจ้ะ มื้อนี้ก็อากาศ มื้อนี้เป็นครึ้มๆจ้ะอืม เป็นครึ้มๆคือจั่งว่าว่า ฝนสิตกนี่แหละจ้ะ อืม ป้ารินก็อยากสั่งอยู่ดอกจากของไทยจากอั่น เอ่อ ซูเปอร์มาร์เก็ตออนไลน์นั่นเนาะจ้ะแต่ว่า ป้ารินก็อยากไป เบิ่งแบบ ของที่เรา ซื้อแล้วมันเห็นน่ะจ้ะ อืม ลางเที่ยของที่เราซื้อ มาเบิ่งเราก็บ่เห็นเนาะจ้ะว่ามัน เป็นจั่งใดเราก็อยาก ไปเบิ่ง ไปเลือกเอาเลยนะจ้ะ อืม อืม แซ่บจ้ะ ทุกๆคนก็คงสบายดีเนาะจ้ะเนาะ อืม แซ่บอยู่จ้ะแซ่บ มาเลยจ้ะมามากินนำกัน อืม แซ่บจ้ะแซ่บ ขนมมันก็แซ่บจ้ะขนม มัน ที่พี่สาวเพิ่นเอามาให้จ้ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยัง หลายดอกเด้อจ้ะป้ารินมาทักทายวันอาทิตย์จ้ะ เดี๋ยวค่อยเอาไว้กันคลิปหน้านะจ้ะ คลิปนี้ป้ารินก็ มีเท่านี้แหละจ้ะป้ารินก็ไปก่อนนะจ้ะ อย่าลืมกดไลค์กด แชร์กดเป็นกำลังใจให้ป้ารินด้วยเด้อจ้ะ ขอบคุณจ้าบ๊ายบาย